มันมีข้อหนึ่งที่หนูอยากทำเรียนเป็นจิตวิทยา ส่วนตัวหนูเป็นโรคแพนิคอยากให้คนอื่นมาปรึกษาว่าแบบเรามีทางแก้นะมาปรึกษาเราได้เราเป็นห่วงนะอะไรเงี้ย
คนนี้มีสิ่งที่จะเป็นนักจิตวิทยาได้อยู่ทั้งหมดใน top 10 3 ตัว 1. Empathy ความเข้าอกเข้าใจมันคือความรู้สึกที่แบบ I can feel your pain you มาบอก I ว่า you pain ยังไง I รู้สึกได้ อันนี้เป็นพื้นฐานของนักจิตวิทยา ข้อ 10 ที่มีคือ positivity มองโลกในแง่ดีแสดงว่าคนที่เป็นปัญหาในชีวิตน่าจะดีได้เมื่อเจอมีนาพรสวรรค์ข้อนี้มันน่าจะขับเคลื่อนเด็กคนนี้ให้เป็นนักจิตวิทยาในอนาคตได้ การสื่อสารที่เราเก่งอะ influencing ที่เราเป็นมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในอาชีพที่เป็นสื่อสารมวลชน คนที่มี talent แบบนี้เป็นตำรวจ รับสารจากคนแจ้งความมาลงบันทึกประจำวันรู้เรื่อง เอาแม่ค้าขายของ สวัสดีค่ะไหว้พระไหมคะ ดอกกุหลาบสวยมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ลองซื้อไปก่อนไหมคะ บุญมาวาสนาส่งนะคะ เนี่ย talent ของ influencing ในแม่ค้าทำงานแบบอยู่ในห้องวิจัยแบบวิชาการมากๆอะ paper ที่เขาเขียนออกมา จะเขียนเรื่องราวที่อ่านออกมาได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น